นี่คือหนึ่งคอนเสิร์ตที่ เอ อาร์ ต้องทำทุกอย่างของจริง เริ่มจากคุยรายละเอียดกับทางค่ายและทางลูกค้าก่อนนะฮะ สรุปโชว์นะฮะ แล้วก็ประสานงานกับทางครูสอนเต้นสอนร้อง นัดคิวซ้อมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซ้อมเต้นซ้อมร้องอะไรใดๆเอ่ย และก็นัดคิวอัดเสียง sync เตรียมความพร้อมไฟล์เพลงใดๆให้กับวง ทุกคิวซ้อมตั้งแต่ซ้อมร้องซ้อมเต้น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะฮะ หลังเวทีวัน sound check นี่แหละฮะ ชีวิตของ เอ อาร์ วันคอนจริงไม่มีอะไรจะซวยเท่ากูแล้วรถกูเสียดับกลางทางไปแล้วหนึ่ง บอกเลยว่าต้องแยกย้ายกับน้องๆศิลปินให้น้องๆศิลปินขึ้นแท็กซี่ไปก่อน ส่วนดิฉันนะฮะ ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยแล้ว ฉันก็ต้องแง้นวินไปงานให้มันทัน และแล้วเราก็ถึงที่งานกันแล้วจ้า โอ้ส่งน้องๆขึ้นเวทีไปแสดงสู่สายตาผู้ชม เอ อาร์ ไม่ใช่แค่วิ่งตามศิลปินอย่างเดียวนะทุกคน แต่คือคนที่ทำให้ทุกโชว์มันรอด ตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีจนปิดไฟงาน นี่ละจ้าหนึ่งคอนเสิร์ตที่ เอ อาร์ ต้องทำหลายสิ่งเหลือเกิน ใครอยากรู้รายละเอียดแบบลึกซึ้งคอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากรู้เรื่องไหน เมนต์มา
สองพันห้าสองพันห้า ผมเจอคนโดนทำร้ายกลางป่า อันนี้ทาซานหญิง <laughs> เสียงเป็นอย่างนี้เหรอ?